อดีตแฟนสาวบิวจักรพันธ์แฉต่อหลังถูกโจมตีถี่ยิบไลฟ์โชว์ของขวัญจากแฟนคลับที่นำมาให้บิว ทำโซเชียลถกสนั่นพร้อมใจติดแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีปอยลูกสาวมาเฟีย ก่อนหน้าทำเอาแฟนๆน้ำตาท่วมโซเชียลหลังบิวจักรพันธ์กลับมาเปิดอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง พร้อมโพสต์ภาพแรกที่มากับโปรเจกต์ใหม่ภายชื่อบริษัทของตัวเอง และส่งข้อความสุดซึ้งถึงแฟนคลับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแต่กลายเป็นประเด็นถกสนั่นโซเชียล ทั้งต้อนรับนักแสดงหนุ่มกลับมาขณะที่อีกฝั่งตั้งคำถามกับการกลับมาอีกครั้งของเจ้าตัว ท่ามกลางข่าวเช้าทำร้ายร่างกายอดีตแฟนเก่าที่ยังไม่เคลียร์แบบชัดเจน อดีตแฟนเก่าแฉซ้ำทิ้งของขวัญแฟนคลับล่าสุดด้านอดีตแฟนเก่าของบิวจักรพันธ์ออกมาไลฟ์สดผ่านโซเชียลหลังจากช่วงที่ผ่านมา เธอถูกโจมตีจากแฟนคลับของบิวอย่างหนักอีกทั้งยังมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงบูลลี่รูปร่างหน้าตาของเธออีกด้วยงานนี้เธอจึงไม่ขอทนเดินหน้าแฉต่อ ประเด็นอดีตแฟนหนุ่มทิ้งของขวัญจากบรรดาแฟนคลับซึ่งเผยว่าหนุ่มบิวเลือกใช้แต่ของแบรนด์เนม ส่วนของแฮนด์เมดต่างๆเจ้าตัวบอกให้ทิ้งไปแถมยังทิ้งการ์ดเอาไว้ทำเอาแฟนคลับบางส่วนถึงกับใจสลาย เพราะของแต่ละชิ้นตั้งใจซื้อและทำให้กับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบทำให้เกิดแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีปอยลูกสาวมาเฟียพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที อีกทั้งยังมีการเปิดเผยแชทบางส่วนที่ทำให้แฟนคลับถกกันสนั่นทวิตเตอร์แฟนคลับใจสลายหลังจากแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีปอยลูกสาวมาเฟียติดเทรนด์ฮอตแล้วก็มีบรรดาแฟนคลับที่เป็นเจ้าของ ของขวัญแต่ละชิ้นก็ได้ออกมาโพสต์ความรู้สึกของตนรวมถึงบางส่วนที่แสดงความเห็นใจกับเรื่องนี้อาทิ ของบางชิ้นน้องๆบางคนเก็บเงินซื้องื้อความรู้สึกบางอย่างมันรู้สึกแทนกันไม่ได้จริงๆอันนี้แบบโหจะร้องไห้แฮนด์เมดทุกอย่างละเมียดละไมมากตั้งแต่วันเกิดแบบคุณเจ้าของหมวก แล้วปอยแกะให้แบบเบามือมากมันไม่เคยถูกเปิดเลยอะยังมัดสวยงามเรียบร้อย ยืนยันว่าจริงเพราะดูไลฟ์เป้แกะของขวัญเจอกล่องเปล่า วาย เอส แอล ถุงเปล่าชาแนลแล้วมีการ์ดอวยพรจากฟอคอ ที่ยังไม่เปิดอ่านเลยจ้าเลิศเกินนนเป็นต้นซึ่งปอยแฟนเก่าของบิวตัดสินใจจะบริจาคและไลฟ์ขายของขวัญเหล่านั้นโดยระบุข้อความว่า ปอยจะเอาไปบริจาคให้นะคะส่วนของของปอยเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมจะเอาออกมาขายใน ติ๊กต็อก ค่ะ ราคาแบบมิชถ้าเป็นของขวัญใครอยากร่วมอนุโมทนาบุญจะเปิดระบบให้เขียนอวยพรให้เด็กน้อย แล้วจะลงสถานที่ที่เอาไปบริจาคให้นะคะของชิ้นไหนอยากบริจาคที่ไหนแจ้งได้เลย แต่ขออนุญาตไม่ส่งคืนนะคะเพราะลำบากทีมงานปอยที่ต้องแพ็คแล้วจัดส่งขออภัยจริงๆค่ะ